ที่สมาคมตั้งตระกูลแห่งประเทศไทย ถนนสรรพวุฒินายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ร่วมเป็นประธานในพิธีรับมอบตำแหน่งนายกสมาคมตั้งตระกูลแห่งประเทศไทย สมัยที่ 31 โดยนายสมชายเวชชากร นายกสมาคม และคณะกรรมการดำรงตำแหน่งเป็นครั้งที่ 2 ครับ
สามารถทำให้สมาคมตั้งตระกูลแห่งประเทศไทย มีความเจริญก้าวหน้า สมาชิกมีความรักใคร่สมัครสมานสามัคคี ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสมาชิกของสมาคม และดูแลสังคมในด้านต่างๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรือง
คนไทยเชื้อสายจีน คนจีนจากโพ้นทะเลที่มาอยู่ในประเทศไทย จากอดีตช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของไทยมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้ทุกตระกูลแซ่จากทั่วประเทศ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวมาร่วมแสดงความยินดีกับนายกคนที่ 31 ของตระกูลตั้งเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน
นะครับพวกเราทุกคนถือว่าเป็นญาติกัน ไม่ว่าจะมีเชื้อชาติมีเชื้อสายอย่างไรก็ตาม และก็ไม่ใช่เฉพาะ แซ่ตั้งแซ่เฉิน เท่านั้น ทุกแซ่ทุกตระกูลแซ่ที่ เรามาอยู่ในประเทศไทยนะครับ อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของ ราชวงศ์จักรี ผมว่าพวกเราทุกคนมีความภาคภูมิใจ
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เจ้านาย ปูนปูน